อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ตอนนั้นมันไปครึ่งจานแล้วไง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ขอคุยกับผู้จัดการได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เนาะ ค่ะ
เออ หรือเจ้าของก็ได้ค่ะ
ก็ต้องจ่ายเองอะ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ คือตอนแรกสั่งปูนิ่มผัดผงกะหรี่ไป
ครับ
แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะเขาก็ทวนออเดอร์
ครับ
ก็เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เข้าใจ
แต่น้องอ่ะจดเป็นปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
อ่าฮะ
ซึ่งเราอ่ะไม่รู้
ครับ
แล้วพอมาเสิร์ฟปุ๊บ ตอนแรกมันก็เต็มเต็มอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราก็คิดว่าไอตัวปูนิ่มอ่ะมันน่าจะ
โดนไออ่าอ่า
ผสมอยู่ในนี้แหละ เราก็ตักกิน ตักกิน เสร็จปุ๊บ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอเค
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วถ้าไม่อร่อยก็คงไม่มาใช่ไหมคะ
นะ โอเค แค่ผิดวัตถุประสงค์เล็กน้อย
ไม่ก็ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าใจอยากมากินปูนิ่ม ไม่ได้อยากมากินเนื้อปู
อ่า แล้วอยากให้ผมทำยังไง
คือตอนแรกเราก็บอกว่าทำยังไงได้บ้าง
อ่า
อ่า
แต่ตอนนั้นมันไปครึ่งจานแล้วไงเด็กก็ไปรายงาน
ตอนแรกยังไม่ถึงครึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ แล้วเสร็จปุ๊บคนละคนละฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งหนึ่ง
อืม อืม
ทีนี้ปุ๊บน้องเขาก็บอกว่า โอเค เอ่อ ถ้ามาคราวหน้าอาจจะมีการ offer ให้อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ offer ครับก็หมายถึงว่า
น้องพูด
ไม่น้องน้องเขาพูดค่ะ
คราวหน้ามากินก็สั่ง
ไม่ไม่น้องพูดบอกว่าครั้งหน้าก็จะให้ปูนิ่มฟรีครั้งหน้า
ไม่น้องเขาพูดน้องเขาพูด ว่า ถ้ามาครั้งหน้าผมจำพี่ได้ เดี๋ยวผมให้ฟรี
เออ
อ่าฮะ
เราก็เลยบอกว่างั้นเขียนไว้ในใบเสร็จละกัน
อ่า เออ เราก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรงั้นเขียนลงมาในใบเสร็จนะเผื่อพี่มาคราวหน้า
อืม
อ่า ไอตรงไออันเนี้ยคิดเงินไปเลย แต่คราวหน้าถ้ามี offer หรืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาอีก
อ่า
มาเดี๋ยวผม
อ่า
รับผิดชอบแทน
เสร็จ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรคราวหน้า
ไม่ไม่ไม่
offer เดี๋ยวน้องจ่าย
คือเสร็จทีนี้ปุ๊บเราก็ทานต่อใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราทานต่อปุ๊บทีนี้น้องก็เดินกลับมาบอกว่า ไม่ใช่แล้วนะ คือไม่ได้ไม่ได้ offer แล้ว
ไม่ได้ฟรี
เข้าใจกัน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเข้าใจกัน
เราก็เลยเราก็เลยงงงงแค่นั้นค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าน้องจ่าย
ไม่พี่กินไหมครับเดี๋ยวผมจ่ายครับ
โอเค
เอาไหมครับ
คือ
ปูนิ่มทอดปูนิ่มผัดผงกะหรี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
คือพี่อ่ะจะมาหรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลย
ไม่ครับกินเลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจ่ายเองก็ได้ เป็นการรับผิดชอบที่ผม
ค่ะ ค่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว จริง ๆ แล้วใช่ไหมล่ะโอ้โอเค
ใช่ ก็ตามนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่ห่อให้พี่เลย อันนี้กับอันนี้ค่ะ
ห่อนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้แล้วก็อันนี้ใส่ห่อเลย
แล้วก็เอาปูนิ่มผัดผงกะหรี่ปูนิ่ม
อ่าไม่ค่ะ ก็ก็ยังไงอ่ะ ปูนิ่มน้องจะอ๋อทำมาให้พี่เลยอ่ะเหรอ
เดี๋ยวผมจะจ่ายแทนพี่
อ่ะงั้นน้องทำใส่ห่อเลย
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้ตัวเนี้ย
ไม่คือพี่สงสารหนูนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่เป็นไรพี่ครับ
แต่ว่า แต่ว่าคือพี่ก็ไม่ได้ทำผิดอ่ะ
ใช่ผมเข้าใจพี่
เออใช่ป่ะ
แต่ผมก็รับผิดชอบแทน
ยูแป๊บนึง เอางี้
โอ
อันเนี้ยเรารับผิดชอบใช่ไหม
้
งั้นเราก็เอาไปเลย ส่วนปูนิ่มผัดผงกะหรี่ จะกินเหมือนเดิม ก็เอาส่งส่งในบิลเหมือนเดิม แล้วก็ทำเป็นกลับบ้านให้ อันเนี้ยเราจะจ่ายใช่ไหม เราก็จ่าย แต่เราก็ยังจะจ่ายปูนิ่มผัดผงกะหรี่เหมือนเดิม
หมายถึงเราอ่ะจะจ่ายค่าปูนิ่มผัดผงกะหรี่นี่แหละ
ถูก ใช่ และอันเนี้ยก็
ใช่
เออ
ยกให้น้องไปเลยมอน้องบอกจะจ่ายใช่ไหม
เออ
ก็เท่ากับว่า
ก็คือเดี๋ยวผมจ่ายให้
อ่าเท่ากับว่าถ้าถ้าถ้าน้องจะจ่าย
อ่า
พี่ก็ไม่ได้จ่ายตรงนี้ แต่พี่จะกินปูนิ่มผัดผงกะหรี่ เพราะฉะนั้นพี่ก็จ่ายเหมือนเดิม น้องก็จ่ายตรงนี้แยกออกไป
ได้ได้
อ่า
อืม
ก็คือเดี๋ยวผมจ่ายจ่ายโปรนิ่มให้พี่
เข้าใจตรงกันนะ
ไม่ไม่ไม่น้องอะจ่ายอันนี้
ไม่ใช่ปูผัดผงกะหรี่
มีค่าเท่ากันราคาเท่ากัน
เออ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่อะออเดอร์ปูนิ่ม
อ่ะ กลับบ้าน
โอเค
อ่าโอเคไหมอย่างนี้โอเค
ค่ะ
ได้ได้
เนาะ
อืมอันนี้ก็น้องเอากลับบ้านเลย
เออเพราะว่าจุดประสงค์พี่อ่ะพี่ไม่ได้จะมากินฟรีอะไรหรอก
ผม
พี่อ่ะ
ใช่
เข้าใจผมเข้าใจ
จะมากินปูนิ่ม
เออ
เออ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ